ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกันนะครับ เราก็จะมีเนื้อหาข่าวโดยรวมเลยนะครับ พอยต์หลักเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ Eth แหละที่ราคาลงนะครับ แล้วราคาสินทรัพย์ต่างๆลงนะ ก็จะมีการอัปเดตสักนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะพูดถึงที่ราคานะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Biture นะครับ ก็กระดานนี้เป็นกระดานที่นะครับท่านใดสนใจเนี่ยนะครับ อย่างฝากอย่างเหรียญม็อกคอยนะครับ อย่างเหมียวดอกเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงเจ็ด วันเองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากๆนะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสมัครใต้คลิปนี้ได้ผมจะมีรหัสคำเชิญนะครับ แล้วก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำแล้วกันนะครับ เรียนก่อนรวยก่อน ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็มีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ แล้วก็วิดีโอคลิปนะครับ สนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับสำหรับตัวของการโฆษณานะ ก่อนอื่นเราก็เข้าถึงเนื้อเรื่องเลยนะครับ XRP ไม่มีอะไรมาก วันนี้เป็นคำพูดหรือการให้ความคิดเห็นแล้วกันนะครับ จากคุณเดวิดชวอตนะครับ อันนี้เป็น ซี ที โอ ของ Ripple นะครับ แกเนี่ยจะค่อนข้าง strict ถึงเรื่องของเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหรือการพูดนะครับ เนื่องจากมันมีคนที่นะครับพยายามที่จะหาผลประโยชน์นะครับ ในช่วงของกฎหมายเนี่ยนะครับ หรือกฎระเบียบเนี่ยไม่ได้ชัดเจนนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือคนโลแกนโลแกนพอนะครับ เตรียมทีมทนายมาถึงห้าคนด้วยกันนะครับ คือกะเอาผิดสตีเฟนอ่าฟินเดอร์สันให้ได้นะครับ อันนี้ก็คุณเดวิดชวอตก็โพสต์ไว้ใน X วันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ ก็คือเอาผิดแหละนะครับ เนื่องจากคนนี้เป็นเป็นคนดังในในตลาดคริปโตนะ เราก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นน่าจะผูกโยงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะครับ กับตลาดคริปโตเขาก็เลยสอยคนนี้แทนเพราะมันเป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่หรือเป็นนักข่าวนะครับ ที่คนยอมรับกันนะครับ ก็ถือว่าโชคร้ายไปนะครับ แต่การกระทำเนี้ยคุณเดวิดชวอตบอกเอ้ยมันไม่ถูกนะ นะ แกก็เดวิดชวอตแกก็ strict เรื่องนี้กับอีลอน มัสก์เหมือนกันเรื่องของ X นะครับ บอกเอ้ยอัลกอริทึมของคุณอะ เอ ไอ นะครับ อ่าจำกัด คำพูดบางคำพูดหรือลบบางคำพูดออกไป นะครับ feed ไม่ให้คนได้เห็นเนี่ย นะบางทีเนี่ย สิ่งที่แกโพสต์แสดงความคิดเห็นไปเนี่ย มัน มันควรจะ ให้คนได้เห็นมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า Twitter หรือ X มันต้องโปร่งใสนะครับ ในการ แสดงทัศนะหรือความคิดเห็น นะครับ ต่อมานะครับก็ อ่าเป็นเรื่องของ ข่าวของโดยรวม นะครับ โดยรวมนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคดีอีกแล้ว เป็นเรื่องของ Ripple กับ Coinbase นะครับ เนื่องจาก เอส อี ซี หรือคุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ย ชอบอัด โดยเฉพาะ Coinbase เนี่ย ก็จะโดนสองกระทงหลักๆ สินทรัพย์ นะครับ ต้องห้าม ไอ้พวกเหรียญที่เป็นสินทรัพย์เนี่ย ขายบนกระดาน Coinbase ซึ่ง ทางคุณ Coinbase เนี่ย นะครับ ทาง Coinbase ที่ชื่อว่าคุณบิลมอร์แกนเนี่ย นะครับ ก็เป็นทนายความชื่อดัง นะครับ ก็ โพสต์ไว้ในวันที่ หก สิงหาคม นะครับ ก็แสดงความไม่พอใจแล้วก็ความสะใจให้กับ เอส อี ซี บอกคุณ อยากจะตกลงหรือพูดกับผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่สนใจแล้ว ผมจะฟ้องคุณ นะครับ แล้วไอ้สิ่งที่ผมฟ้องเนี่ย คุณต้องไปรวบรวมหลักฐานมาให้ได้ นะครับ เพราะว่าปัญหาคือ ทาง เอส อี ซี ชอบฟ้องแบบอย่าง อย่าง Ripple บอก เอ้ย คุณต้องเอาเอกสารเนี่ย ที่เป็นบัญชีนะครับ ของคุณรายรับรายจ่ายหรืออะไรทั้งหมด ข้อมูลทางการเงิน ตอนที่ช่วงที่คุณโดน เอส อี ซี ฟ้องตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบ ตอนเดือนธันวาคม เอามาให้หมดนะครับ ไอ้นั่นก็ตาเหลือกเลยนะครับ ต้องไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็ ส่งหลักฐานไป แล้วก็เอาผิดเขาไม่ได้ นะครับ เนาะ Ripple ก็โดนอย่างนั้นนะครับ ก็เลยทำให้มันมีความหมั่นไส้นะครับ Coinbase ก็โดนเหมือนกัน นะครับ ก็ต้องยื่นส่งเอกสาร นะครับ เขาก็บอกว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แล้ว ไอ้สิ่งที่เสกต้องการเนี่ย มันเรียกความผิดของเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ เลยกลายเป็น topic ที่ออกมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นทาง Coinbase เขาบอกเอ้ยคุณบิลมอร์แกนเขาก็เป็นทนายความเขาบอกไม่สนใจ เราก็สะใจด้วยนะ บอกเอางี้ละกันผมเอาคืนนะครับผมฟ้องคุณ คุณไปหาหลักฐานมา คุณจะหาหลักฐานได้หรือเปล่านะครับ ทาง เอส อี ซี ก็มีทีมงานมีทนายความอะไรก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ดูเหมือนโดนจำกัดบทบาทและจำกัดงบนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีความ Coinbase กับกับ เอส อี ซี นะครับ ก็ตอนนี้ เอส อี ซี ตาเหลือกเลยต้องไปรวบรวมหลักฐานมานะครับ ก็เป็นการเอาคืนนะครับ เราเขา Coinbase เขาบอกว่าเขาจะฟ้องแบบนี้ เขาจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าทางคุณแกรี่เกนสเลอร์จะออกจากเป็นประธาน เอส อี ซี ต่อมานะครับ มาถึงเรื่องของ Ethereum กับ SOLANA ช่วงนี้นะครับ SOLANA เนี่ยเป็นเมนหลักหลายอย่างเลยของโปรเจกต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ อี เอ็น เอ หรือ Athena นะครับ หรือ อี เอ็น เอ นะครับ เขาก็จะมีการ cross chain กับ Sol นะครับ ก็จะออกมา แล้วก็ตัวของ อ่า Sol กับ Sol นะครับ กับ Eth เนี่ย เริ่มทำ เอ ที เอช ใหม่ในแต่ละรอบแล้ว Bitcoin ยังไม่ทำนะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย Sol ก็จะเป็นเมนหลักนะครับ ผมก็คิดว่าในช่วงนี้ Sol ค่อนข้างแข็งแกร่งกว่า Ethereum นะนะครับ ถ้าโดยการตามราคาของ บี ที ซี ก็ตาม บี ที ซี ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คือตามเลยนะครับ เนาะ ก็ตามเสร็จนะครับ ก็เราเห็นแล้วว่าวันนี้ Eth เทค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่ Eth จะพาตลาดลงนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันโซ บางทีเนี่ยจังหวะมันก็แซง Ethereum ไปเนาะ แซง บี ที ซี ไปด้วยนะครับ แล้วก็โซนะครับ ในส่วนอีกอันนึงคือ Baby Doge เนี่ยจะมีการ การเชื่อมหรือการทำ Bright นะครับ กับโซหรือทำการสะพานกับโซนะครับ ก็น่าจะทำให้ตัวของ Baby Doge เนี่ยมีคนเข้ามาซื้อมากขึ้นนะครับ เพราะว่า Baby Doge เนี่ยอยู่กับ บี เอ็น บี กับ Ethereum นะครับ แล้ว Ethereum มันแพงนะครับ มันมีวาฬเยอะ Baby Doge ก็เพิ่มการตลาดเข้าไปแหละ ก็คือเพิ่มกับโซ ซึ่งผมว่าไอ้โปรเจกต์แบบ sidechain เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรหรอกนะครับ กับโปรเจกต์เหรียญมีมตัวอื่นเขาก็มีการเชื่อมกับโซนะครับ แต่มันก็มีน้อยแหละนะครับ ที่เหรียญมีมจะ cross chain ในหลายๆ chain นะครับ อย่าง Ethereum อย่าง บี เอ็น บี กับโซนะครับ ก็จับตาดู Baby Doge ละกัน เพราะมันมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะนะครับ มันอาจจะทำให้ Baby Doge มีการขับเคลื่อนอะไรก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ อ่า แปดสิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวันแมวสากล นะครับ ไม่รู้ว่าเหรียญเหมียวเนี่ย จะวิ่งหรือเปล่านะ เหรียญเหมียวอยู่ในเครือข่ายของโซด้วย นะครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ยวิ่งขึ้นมาดีเลยนะครับ ประมาณสิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการพุ่งขึ้น ตอนนี้ ราคากำลังพับเสื่อ โดยเฉพาะ Eth หรือ Eth นะครับ ผมคาดการณ์อย่างนี้นะครับ ว่าวาฬจะค่อยๆเท Eth เนี่ย ลง นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เท ทีเดียวหรือครั้งเดียว นะครับ โดยเฉพาะในเดือนนี้จนถึงสิ้นเดือน อาจจะมีการเท Eth เนี่ยจนถึงประมาณ แปดร้อย กว่าดอล กลับลงไปเหมือนกับปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับ ตอนที่ตลาดแตก นะครับ แล้วก็เจอเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ ด้วย นะครับ เราก็ช่วงนั้นมีการ อัปเดต ตัวของ Ethereum ผมจำ อีเวนต์ไม่ได้ นะครับ แต่ว่าเป็นการอัปเดตก่อนชางไห่ Hard Fork ในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ช่วงนั้น Ethereum ลงไปเลยนะครับ จากทรงกันอยู่ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ลงไปถึง แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ ระยะสั้นทิ้งไส้ แปดร้อย กว่าๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้เห็นนะครับว่า ช่วงนี้วาฬ แบบพยายามที่จะซัดเมาออก เราพอรู้อยู่แล้วว่า Ethereum เนี่ยเขา ข้อเสียของมันนะครับ มันเป็น Centralized มากกว่า Decentralized ถึงแม้ว่า Ethereum นะครับ ข่าวเนี่ยกับบทการวิเคราะห์ของนักลงทุนสถาบันเขาจะโจมตีนะ ว่าเฮ้ย โซเนี่ย ซูเปอร์หรือมินิหรือโคตรเลยนะครับ ที่จะเป็น Centralized นะครับ หรือเป็น Centralized เลยนะครับ Ethereum Decentralized นะครับ แต่ส่วนตัวแล้ว Ethereum นะ ในระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีการกระจายเหรียญไปอยู่ในมือของวาฬน้อยกว่า Bitcoin นะครับ เพราะหนึ่งคือ Ethereum มันมีระบบของ Proof of Stake การกู้ยืม นะครับ กองทุนต่างๆก็เอาไปใช้อย่างพวก Genesis Celsius นะครับ Jump อ่า อย่าง Arrow Capital นะครับ แล้วก็อื่นๆ อย่าง Terra ก็ใช่ นะครับ พอ Terra พังมาต่อมาก็คือ Ethereum นะครับ แล้วก็โซไปด้วยกัน ดังนั้นเราก็เห็นแล้วว่าตัวของตัวของโซนะนะครับ ตัวของ Ethereum เนี่ยอาจจะลงถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับโซตอนนี้โซยังดูดีอยู่ ทุกคนอยากจะเกาะกับโซนะครับ เดี๋ยวพอโซ Spot อี ที เอฟ ผ่าน ผมเชื่อว่าจะเอาลงแบบ Ethereum เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโซจะไปได้เท่าไหร่เนาะเขาคงเอาโซไปให้มันสูงมากๆเลย อาจจะห้าร้อยดอลเราลากลงทีก็คือ เก้าสิบ แปดสิบ ดอลก็เป็นไปได้นะนะครับ ก็ลากลงถึงขนาดนั้นก็ช่วงเวลานั้นก็เหมาะมากที่จะ short โซนะนะครับ ถ้าเกิดการ approve เนี่ยของ SOL Spot อี ที เอฟ เออ อี ที เอฟ ผ่านแล้วนะครับดังนั้นผมก็ให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ว่าเป็นการเก็งกำไรล้วนๆนะครับ แล้วก็บางมุมเนี่ย เราบอกว่าแกรี่มันตัวพังตลาดนะครับ บางทีเนี่ยในบางมุมเขาอาจจะถูกก็ได้นะครับ คือเขาไม่อยากที่จะให้อ่ากองทุนเรื่องของ อี ที เอฟ เนี่ย โดยเฉพาะสปอตผ่านให้กับอ่าธนาคารเงาหรือสถาบันการลงทุนใหญ่ๆนะครับ ที่เข้ามาลงทุนในตัวของของสินทรัพย์นะครับ เพราะไม่งั้นน่ะจะเป็นการครองเหรียญแล้วก็ทิ้งเหรียญอย่างโหดนะครับ คือไม่ยอมคือไม่ยอมให้เมาได้เลยนะครับ เขาเทตามวาระตามโอกาสอะไรอย่างนี้ มันก็กลายเป็นการผูกขาดในตลาดนะครับ อย่างโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการนำเสนอบอกเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วรวมถึงหลานของคุณคุณอ่าเอฟ เคนเนดีนะครับบอกเดี๋ยวจะเอาให้กองทุนสหรัฐเนี่ย ซื้อบิตคอยน์เยอะๆเลยนะครับ เห็นไหมนะครับเขาก็ทำให้เห็นว่ามันยากนะครับเนาะก็บิตคอยน์มันยังกระจายมากกว่านะครับ กระจายสินทรัพย์ไปสู่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ค่อนข้างเยอะ เยอะกว่า Ethereum นะครับดังนั้น Ethereum เนี่ยเขาคุมได้สบายเลย เราก็ปั่นได้สบายด้วยพอเวลาปั่นนะครับ ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วกันสำหรับ Ethereum นะครับ ผมก็เชื่อว่าตัวของ Ethereum เนี่ย มันจะเป็นบ่อเงินบ่อทองตัวหนึ่งในอนาคต ในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้านะครับ ตัวของ Ethereum Spot อี ที เอฟ ก็จะเห็นผลนะ แล้วก็มีต่อนะครับ เนื่องจากว่าทาง BlackRock เนี่ยนะครับเขาได้เสนอออปชันนะครับ มีการเพิ่มออปชันเพิ่มออปชันหมายถึงวงเงินนะนะครับ คือคุณจะเดิมพันใน Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ย คุณก็ต้องใช้ออปชันนะครับ เขากะให้นักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาซื้อในกองทุนของเขา นะครับ ใครเอาเงินมาร้อยล้าน สิบล้าน พันล้านมาเลยนะครับ เขาจะเพิ่มออปชั่นนะครับ ก้อนเงินเม็ดเงินใหญ่ๆมากขึ้นนะครับ เพื่อจะมีการจัดการก็ต้องขออนุญาตเป็นขั้นเป็นตอนไป ซึ่งตอนนี้ยื่นกับทาง เอส อี ซี แล้ว แต่การยื่นเนี่ยน่าจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ น่าจะไปคาบเกี่ยวคือเมษาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งของกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับ ก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของ บี ที ซี นะครับ การคลังของ บี ที ซี นะครับ อ่า ไม่ใช่ บี ที ซี เป็นการเพิ่มการคลังพวกสินทรัพย์ พวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นะครับ การ อ่า กระทรวงการคลังก็จะซื้อคืนนะครับ เพราะว่ามันหนี้มันเยอะนะครับ แล้วมันก็มีหลายปัญหาเนาะที่ทำให้เห็นนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่า อ่า บี ที ซี เนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่าง อ่า VanEck นะครับ ก็มีคุณแจน VanEck นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารหรือ ซี อี โอ นะครับ เขาก็กล่าวออกมาว่า บี ที ซี บี ที ซี ในอนาคตน่ะ เขามองภาพถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับ ถ้ามองภาพส่วนตัวของผมอะคิดว่าเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าประมาณแสนหก สองแสนหก น่าจะประมาณนั้นนะ อะไรที่ขึ้นกับหกกับสามเนี่ย น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ในช่วงนี้ก็อย่างคุณเจมี่นะครับ คุณเจมี่นะครับ ก็มาจากคุณ Wharton School of Business นะครับ คุณเจมี่นะ ก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับ ผมพูดไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับ เจมี่เขาก็บอกว่าโดยรวมเนี่ย เฟดควรจะลดอัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็หั่นเอา คือฉุกเฉิน ศูนย์จุดสองห้า แล้ว ศูนย์จุดห้า เป็นเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็มีบางคนบอก เอ้ย โดยทั่วไปคือน่าจะประมาณ ห้าสิบ จุดนะ ดอกเบี้ยคงที่ที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างคุณแมตต์โฮแกนบอกว่าไม่ต้องลดทันทีก็ได้ ไปในเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งเราได้เห็นประวัติศาสตร์ของ Bitcoin แล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จน สองพันยี่สิบ สี่ มัน cross กันเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ ใกล้เคียงกันนะครับ จะเข้า คิว สาม เนี่ย ราคาสินทรัพย์จะดิ่งลงเหว ตอนนั้นเป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ สหรัฐประกาศเรื่องของ โควิด นะครับ ทุกคนก็ work from home นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่หุ้นน่ะ drop ลงทันที นะครับ รวมถึงคริปโตก็ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามหมื่น เหลือหมื่นปลาย หมื่นสอง หรือ หมื่นห้า นะครับ อย่างรวดเร็วภายในวันเดียว แล้วก็ราคาก็กลับ ขึ้นมาได้ นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ทำให้เห็นมองภาพว่า กลับมาถึง พันเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ในปลายปีแล้วก็ปีถัดไปคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นเราก็จะเห็นเหมือนกันว่าในรอบนี้ มีทั้งเรื่องของ อี ที เอฟ ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ มีปัจจัยเสริมเรื่องของ Bitcoin กระแสโลก ซึ่ง สองพันยี่สิบสี่ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด Market Cap ของ Bitcoin มันจะต้องเติบโตที่แตกต่าง อาจจะแสนจุดก็ได้นะครับ หรือล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ ซึ่ง ซี เอ็น บี ซี เนี่ยเขาบอกว่าประมาณ สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะต้องคงดอกเบี้ยไว้ ก็แต่ละสถาบันก็ บอกไม่เหมือนกัน นะครับ เนาะ แล้วก็มีเรื่องของ Ethereum ที่ผมพลาดไปนะครับ เรื่องของโรนิน นะครับ โดยคุณอเล็กซานเดอร์ลาสันผู้ร่วมก่อตั้งโรนินนะครับ เขาบอกตอนนี้สินทรัพย์เนี่ยปลอดภัยโดยประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ล้าน ล้านดอลลาร์นะครับ ที่อยู่ในระบบ เนื่องจาก sidechain อี วี เอ็ม ของ Ethereum มีปัญหานะครับ เนื่องจากแฮกเกอร์เนี่ยเข้าไปขโมย Ethereum ประมาณ สี่พัน Eth หรือประมาณ สิบ ล้าน ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็มีส่วนของ ยู เอส ดี ซี ด้วยคือประมาณ สอง ล้านดอลลาร์ คือ ถ้าเกิดมัดรวมกันก็ราวๆสัก สิบสอง ล้านนะครับ ซึ่ง เขาบอกงี้นะครับว่า Ethereum มันถูกขโมยไป ก็เป็นเหตุเหมือนกันที่ราคาของ Ethereum มันไม่สามารถจะส่งได้ นะครับ เนื่องจาก ข่าวของ Ethena นะครับ หรือตัวของ โรนิน อ่า ไม่ใช่ Ethena ตัวของโรนินนะครับ เนาะ หรือรอนนะ ที่เป็นตัวย่อเป็นเหรียญเกมอ่ะนะครับ เขาก็มี มี chain ที่เป็นเหรียญของเขาเองนะครับ แล้วก็ chain ของ Ethereum นะครับ ก็เรียบร้อย สิบสอง ล้านนะครับ หายไปกับวับไปกับตา ก็ทำให้ Ethereum ลงนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่เหมาะแก่การเก็บของของ Ethereum วานเตรียมตัวแล้ว เพราะว่า Ethereum เข้าเรื่องเรื่องของ อี ที เอฟ นะครับ อ่า นะ ซึ่งเราได้เห็นแล้วนะครับว่า ตอนนี้ทาง Ethena เนี่ย นะครับ เขาก็ให้ผลตอบแทนนะ ถึงประมาณ สามแสน ดอลลาร์เลยสำหรับ ท่านไหนนะครับที่ ที่ ที่สามารถระบุได้ว่า Ethereum เนี่ยหายไปจากช่องทางไหนนะครับ จุดอ่อนของโรนินคืออะไร ก็นักพัฒนานักแฮกเกอร์ก็มารวมตัวกัน นะครับ ในข่าวสุดท้ายก็จะเป็นคุณอลิซาเบธวอร์เรนคุณป้ามหาภัยนะครับ ก็ส่งจดหมายไปวันจันทร์ ที่ผ่านมา กับหน่วยงาน ซี ที เอฟ นะครับ คนนี้ชื่อ แจนแวนเอ็กซ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่ ฝ่ายบริหาร อ่าโทษนะครับ คือประธาน กรรมการการซื้อขายล่วงหน้าสิน สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ จุดที่คุณป้ามหาภัยเนี่ยพยายามเล่น ก็คือเรื่องของ สงคราม การพนันและอื่นๆนะครับ หรือว่าเรื่องของการเมืองโดยใช้ การเดิมพันหรือการพนันเป็นเป็นเหตุนะ ก็จะมาอยู่ในฝั่งของคริปโตเนี่ยชอบ นะครับ แล้วก็ฝั่งของพวกสายพนันเนี่ยว่า ประธานาธิบดี ที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นใคร นะครับ จะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือ คุณ กัมมาลาแฮร์ริสนะครับ ซึ่งพอออกมาแล้วเนี่ย เราก็เห็นโพลนะ คนแทงขึ้นแทงลงนะครับ ตอนแรก โดนัลด์ทรัมป์ก็ชนะไบเดนนะครับ ผลโพลนี่โหชนะแหลกลาญเลย นะครับ จนเขาต้องเปลี่ยนมาเป็นกัมมาลาแฮร์ริส บอกกัมมาลาแฮร์ริสบอกโอ้ชนะทรัมป์ไปหลายจุดเหมือนกัน นะครับ ทุกคนก็อดอ่านขวัญแขวนว่าเอ้ยแกรี่มันจะอยู่ต่อหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็จุดนั้นแหละเป็นจุดที่คนเขาชอบเล่นพนันไงนะครับ พนันไปก็ตามเงื่อนไขของเขานะครับ ก็ใครชนะก็ได้ตังค์ไปนะครับ จะเดาใครล่ะ กัมมาลาหรือโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ที่ที่ยังมี choice อยู่สอง choice นี้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผม ผมไม่อยากได้กัมมาลานะ นะครับ เพราะว่าไบเดนนำเสนอมาผมไม่ค่อยไว้ใจ นะครับ คือก็ไม่ได้ชอบทรัมป์ด้วยนะ แต่ก็อยากให้แบบว่าถ้าเมื่อเกิดไม่ใช่ทรัมป์เนี่ย ขอพรรคเดโมแครตเนี่ย คนที่มี โปรไฟล์ดีๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็น F. Kennedy มาได้ ก็ผมก็ถือว่าชอบนะ หลาน F. Kennedy นะครับ จอห์น F. Kennedy นะ ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นแกก็พยายามที่จะไม่ให้มีมีตรงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวผลโพลมาออกแล้วก็คนพยายามที่จะเก็งกำไรเนาะ พยายามประโคมข่าว นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า ตัวแปรเนี่ยระหว่าง คุณ กัมมาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ยังไม่จบนะครับวันนี้ก็ ตัวแทนของทั้งสองฝ่ายนะครับอาจจะเป็นพวกกลาโหมอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมานะครับ ก็ ผมไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับก็กัมมาลาดูมีภาษีดีกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงในมุมมองของคริปโตเนี่ย นะครับคนที่กัมมาลาเลือกมาก็ไม่ได้เป็นเหมือนกับเป็นมิตรกับคริปโตเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นหลายคนก็อาจจะสรุปได้นะครับว่า กัมมาลาแฮร์ริสเนี่ยอันตรายต่อคริปโตค่อนข้างมาก นะครับก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่าใครจะชนะ นะครับ ก็เราไม่รู้หรอกนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบางทีเนี่ยผลโพลออกมา อีกฝั่งหนึ่งชนะ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า โพลต้องการให้เราเดินทางผิดไงนะครับคนจะได้แทงทางนู้นมากกว่าอะไรอย่างนี้โดยที่ พอ ผลโพลจริงๆหรือคะแนนจริงๆหรือว่า ช้อยจริงๆอะไรมันออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกก็ได้นะครับเพราะว่าคนไม่ไว้ใจอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมาสานต่อตำแหน่งจากลุงเนี่ย อาจจะสร้างปัญหาได้นะครับใครจะไปรู้นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็อยากให้ท่านติดตามด้วยกันแหละนะครับเราก็มีเหรียญอย่างเหรียญต้นน้ำคือ ดี เอ็ม ที ซี หรือ Diamond the Cat นะครับเป็นเหรียญ ในเชนของโซ นะครับ ก็อุปทานประมาณพันล้านนะถ้าท่านใดสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลของการลงทุนแล้วกันการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็เราพอรู้อยู่แล้วนะครับเรื่องของ ของตัวนี้นะครับก็ซื้อได้ที่ Bird Eye กับ Raydium นะครับถ้าซื้อไม่เป็นก็เข้ามาคุยกันที่กลุ่ม ละกันนะครับกลุ่ม ดี เอ็ม ที ซี นะครับก็ แจ้งเอาไว้ประมาณนี้ นะครับสนใจก็พูดคุยกันได้นะครับในเรื่องนี้ ก็ให้อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราก็มีกลุ่มนะครับที่ย้ายมาจาก Mission New Moon วี ไอ พี กลุ่มนั้นผมไม่ได้ใช้แล้วผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ผมมาทำกลุ่ม Amazing อ่า Amazing Rich New Moon Coin นะครับ ก็ลองเข้าไปพูดคุยด้วยกันได้นะครับก็จะเป็นบรรทัดแรกนี่แหละ นะครับก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันตอนนี้สมาชิกก็มีหกสิบแล้วเนาะ นะครับกลุ่มเก่าหกร้อยก็ขอย้ายมานะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักนะครับกลุ่มนั้นผมไม่ได้ดูแลแล้ว โอเคครับข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ อย่าทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้รวมถึงกลุ่ม XRP ด้วยนะครับ แล้วเราก็หวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้